ฮอดเฮือนแล้วจ้าพี่น้องนี่ กินน้ำเย็นพักผ่อนเรียบร้อยเฮาก็มาปอกหน่อไม้ สิเฮ็ดหยังในท้องนี่
สีแกงกับต้ม
เมื่อกี้รอเขาได้สิบปลายโตหนึ่งขุดอยู่ในแถวนั่นแหละเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย แล้วสิไปหาขุดอีกเนาะเด้อันนี้ได้เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
ต้มตำแจ่ว
อันนี้สิต้มแกมแจ่วกะปิเนาะ อันนี้สิเฮ็ดแกงแหน่ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยได้สองเมนู สิแกงหน่อไม้ใส่แมงกิโลเด้อพี่น้องเด้อได้สิบปลายโตหนึ่งขุดขุดไปเมื่อยเมื่อยก่อนพี่น้องโอ้ยมันหลายอยู่
เสียมกะมันคือบ้า
เสียมกะเอาสิซ่อมเสียมใหม่เนาะทอง ที่เดียวซ่อมเสียมเด้อทอง เดี๋ยวห้องพอวันลงมาซ่อมเสียมให้ บ่ได้ดอกไปหาขุดเนาะเขาซื้อของกันว่างเขาไปกินน้ำที่สวนตะอุ่นน้ำก่อน พี่แพ้เราบอลสวนเราไป
อืม
<laughs> เราบัดขุดเก่งเอาลืมสบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดีจ้าปะลุง
เราบัดขุดเก่งเนาะทองเอากับเอาใส่ถุงอันนั้นเด้อทองเด้อใส่ถุงตีนไปกัน ใส่กระดำเกะกะเนาะ คนเออที่สวนอ่อนใหญ่แล้วไปนำ
ใหญ่น้องเมฆ ไปเราไปเราตรงนี้เราก็พาน้องเมฆเนาะ น้องเมฆใครแหน่แล้วก็เราเลยมา
บอกว่าหน้าเด้น้องเมฆไทยแน่ได้ไข่กะ
ใครแหน่แล้วก็
มันก็หน้าได้เอาเด้อ ไปไปไปหายเมื่อยเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน มาจะซื้อของก่อนเนาะ จะจะได้มาเสียมเขาหรือบ่ เอามาแปลงไป มาลองดูหาอันนั้นนะหายางนะท้องเอาใส่น้ำในน้ำบ่ได้บ่ แกงแกงแหนงมันฮะ อืม แหนงมันเอาก็สิแกง หน่อมันเอาก็สิต้มจ้ำแจ่วเห็นอีกเขาก็เอาอีกเนาะเอาถุงยางเด้อเนี่ย ใส่หน่อไม้เอาถังสีทอง
ใส่จีรอเลย
เอาเด้อเจ้าใส่ของเขาอีกใส่ใส่ถังสีเขา คักและงานเนี่ย ไปมา มีสามโลมาคักแน่ หาอยู่หากินได้อยู่ละล่ะแต่ บ่คักได้พี่น้องไว้อยู่ละล่ะ พากันไป ไปโซกหาอยู่หากินนี่แล้ว ขุดไม่กิโลนี่แล้ว สะออนมันหลายอยู่ใดตื้นเนาะเนาะทองเนาะอยู่ ของมัน อันมันหลายกับหลายเลียนเลียนกันเขาก็ทุกทางจั่วเอาจั่วเอาคราวเดียวก็ออกมาแล้วก็เมื่อเนาะ
อืมลงไปหลุมเลยคำโซ่หนึ่งละ
ลงลุมพูแล้ว
แค่เราคุดแล้วดิ
เออ เขาก็ จอดเลาะเบิ่งน้อยน้อยน้อยหนึ่งก่อนเพื่อว่ามันมีหลายค่ะ ย่าโยมบ่มาบ่ แม่นบ่ทอง ย่าบอลแม่นบ่ เสียงเราตะกี้น่ะ แม่นบ่ทองโดนน่ะ แม่นบ่อีแม่นบ่ยายอันนี้ ย่าบักบอลบ่น่ะ คุณคุ้นเสียงเราเราขี่สามล้อมา แม่นบ่ทอง คนอ้วนๆเตี้ยๆอะไร
เราอ้วนที่เดียวเลย
อ่าเล่าแหละ ว่าขี่สามล้อมาบ่ เออคิดฮอดร้านแห้งก่อนน่ะ
แม่
แม่เนี่ยแม่ยามวันละเด็กว่าอีทองก็บ่จือมึงก็ขนาดนะทองเนาะ
ตอนนั้นหนารีบเลยตอนนั้น
เอ๊ะยังเราอ้วนขึ้น เราก็ไปเลาะอยู่นำคนได้เราบ่ได้เราก็
ตอนเรามาเฮือนขวาอะไรคือแต่วันหน้าเราหาไปแปรลง
บ่
อันนี้แห้งตุ้ยขึ้น
เรามายามหลานเราเราคิดฮอด
ยามคน
คันคนเฮาคันว่ามีความผูกผูกพันกันอยู่ร่วมกันแล้วก็คิดฮอดกันได้พี่น้องทั้งบ่สายเลือดก็ยังคิดฮอดคือนางทองนะอ้าวหนีไปจากข่อยคิดฮอดข่อยบ่ทอง
กินหมด
เนาะ ข่อยก็คิดฮอดเรานางทองก็ มันน่ะผูกพันกันเองได้พี่น้องเอ้ย ข่อยกับนางทองอยู่กันแบบครอบครัวเด้อบ่ได้ว่าอยู่คือแบบว่า อันนั้นเด้อเออบ่ได้แม่นได
ลูกไส้เนาะ
มีอันหยังก็ดีแหล้วเฮ็ดกินนำกันกินนำกันกินข้าว ท่าเดียวกันกระติบเดียว คันนั่งทำก็อีกอย่างหนึ่งดอกอะนะฮะ เราหากับมาพ้อเฮาเนาะเฮาก็บ่ได้รู้จักเราก็ดีพอหั้นนะ ผู้เพิ่นบ่เข้าใจอธิบายอีกคลิปที่สองได้บัดนี้ เออคลิปแรกอธิบายแล้วคลิปที่สองอีกใส่อีก ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วเราย้ายมาเนี่ยข้อยสิให้เรามีดินมีเฮือนอยู่ ข้อยสิให้เราเฮ็ดเราหาโฮมเงินไว้ให้เรา มีแท้แน่นอนเฮาบ่ตายดอกคนเฮาบ่ตายง่ายดอกเบิ่งนำกันสิเฮ็ดช่อง YouTube นี่จนกลัวนางทองจะได้ผัวได้ลูก งานก็มาแต่งอยู่นี่นี่ล่ะเนาะทองแต่งอยู่ไสซะเนาะ เออ เฮ็ดห้องหอแล้วห้องนั่นน่ะทองเอ้ย <laughs> เฮ็ดห้องหอสิเอาบ่ผัวทอง เอาได้บัดใหญ่มาเนาะไปสิเลี้ยงกันคันว่าซั่นก็ แนวนั้นได ให้ เอฟ ซี เข้าใจนำกันบ่แม่นสิมาเบิ่งข่อยอยู่ใน ข่อยเลี้ยงเราบ่แม่นว่าสิเลี้ยงเอาแบบซื่อๆเลี้ยงกันฮอดมื้อ เฒ่ามื้อแก่ถ้าเบิ่งโลดเราสิได้เฮือน ก็ได้ดินพร้อม ดินอยู่บ้านน้องขี้ต้มแปะกันกับเฮือนเสี่ยวจ้อยอะไรคักนะ น้ำก็บ่อึดเด้น่ะ ได้ขึ้นรถน้ำก็ทังรถดึงไฟฟ้าเข้าก็ เฮ็ดคือข่อยซื้อแท่งใครแล้วก็แท่งคือจะอ้นนะก็ได้มาราคาถูก เนาะ อยู่ละล่าก็อยู่นอนอยู่เพื่อนซื่อๆบ่ได้นะ
นอนก็ไม่ได้กิน
มีแต่กินเนาะทองว่านที่เกือบตายกินเนาะ ข่อยว่ากูตายแล้วเมื่อวานนี่มีแต่กินกับกินกินกินหมดสามเลยพี่น้องเลย
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อัน เมื่อวานเนนจะจะห้าค่ะนะ
ฮะ
เนนจะห้า
แน่นจนอยากหากนั่งทองไป ไปออกทางเก่านะทอง บ่เซโอนไป
<laughs>
บ่ได้ไปแล้วเนาะบ่มีเสียมบ่
เออเออ บ่ได้ไปดอก
นี่น้ำเสียไหม
ได้บ่เออ
บ่ได้ขุดหลายนะข่อยเข้าไปเอาในนี่ใกล้ๆนะข่อยก็มารถนะไปคราวเดียวนะบ่เห็นบ่ข่อยไปแป๊บเดียวนะ
เออเอาหน่อไม้ เออ เออเออเฮ้ย
ก็มารถ หลานน่ะ
อืม
คือไม่เฒ่าคักเนาะ
ฮ้อน <laughs>
เหือแตกเหือแต้นบ่
เออ
อันนี้สิแกงซุ่มนี่
เออ
อยู่ฮอดค่ำบ่ฮอดค่ำ
บ่ถ้าเพิ่นอันเทเช้านั่นแหละเราสิลงไปเอาจะนางว่ะ
ยานางอยู่ไส
พุ่นและลุ่มพุ่นแหละ
อ่านก็ลงไปลุมพู้นแหล้วมันจังมี
นาคาบักเช่พุ่นนะ
เออ
อืม
มีหลายบ่
เออมีดอกเออ
เอามาเผื่อหน่อยเด้อ
อืม เราจะลงไปเอามื้ออื่น
เด้เด้ทงยางเอามาเผื่อข่อยหนึ่งหน่อยเด้อ
มื้ออันสิไปเอาหน่อไม้เออสิเอาไปเอาอย่านางมาแกงหน่อไม้ให้ทหารกินมื้ออื่น
เออเออน่ะไปเกี่ยวเข่าบ่
เออ
เออเกี่ยวเข่าเลย
เขาสิออกไปมื้ออื่น เขาจะออกไปเกี่ยวข้าวซอยวันเสาร์แล้วเอาผู้สิเอาลูกน้องแล้วออกไปเห็นนะ
อืม อืม
เอาลูกน้องแล้วออกไป เขาจะได้มักเดือว่ะเฮ้เจ้าได้เนาะ
นั่นนั่น เอาน่ะแม่
เอาไม่เป็นไรเวลา
เฮ้เจ้าได้เลยว่ะ
ไม่เด้ไม่อยู่ใช่ละไม่นะ
ไม่แม่นเอาเนาะ
เออ
มากินเมียงว่ะ
เอาโลดเอาโลด
เวลานี้เอาบดเอานะ
เออโอ้ยไปเอาเบิดไป
ได้จะเอาหมด <laughs> เอาสำกินมาแล้วเนาะ
เอาสำกินอะไรเดี๋ยวข่อยสิเอา
มักอะไรนะ
เออ
ไปขายอยู่เนี่ย
มันจิ
เออเอาแม่
เนาะ
มันสิแก่แล้วเลย
ไปขายข้าวตำเมียงติดต่อพวกตำเมียงไปจะทำ
ในสายถามให้แน่
แม่จักแล้วพอดีอยู่คิวตะหึงแล้วบ่จักกับลาวเลยหึงแล้ว
ถามหน่อยเด้อ
อืมพอดีแหละหาสำนันน่ะ
อ่านถามให้ข่อยเนี่ยข่อยสิไปขายให้เขานั่น
เออ
ให้เขามาเอา ทางก่อนนะกกโลดนะ
ตะเก่าเราตำแล้วเราก็เลาะขายหั่น
ทางโคก
เอาทางกกนี่เลยฮะ
นะ ว่าตะเก่าเราอันตำแล้วก็เพื่อจะขายแล้วก็มักเดือ
ไปแหละ
โอ้โหสื่อเรา
โอ้โหซื้อแล้วข่อยจะ
เออ
อีช่างนี่ฮะ
<laughs> ก็จะจีว่า
ได้ได้ทงยางเอามาเผื่อหน่อยเด้ออย่านางเด้อ
เออ โอ้จุ๊บอืม
หากทางเขา ไปนะก็อันนั้นมันสิมีอยู่ดอกอย่านางฮะ
อืม เราเทนั่นแหละเราสิไป
ที่ลงไปขุดอีกแล้วได้เนี่ย
ละ
ใครเอามาเพิ่มใส่เนี่ยมัน
เออ
แกงใส่ละลายมันจังแซ่บ
แม่นเหรอ
กินแกงมันกิโลย่ำควบควบโลดมันจังสาใจไหม
เออ เออ แม่แกบักบวบน้ำ
ตื้นๆหนึ่งดินอ่อนอ่อน
อืม อืม
เลยห่างเลยสิไปซื้อนั่นเลยกันเชีย
อืมอืมอืม
ชวนนางอ้นเลยก่อนแก้แก้ท้องมันแล้วไว้
อืมอืมอืม ก็ไปต่อยหมักเดือปะ
ไปต่อยเอารถเด้อบอกเดือไปต่อยเอาไป
เรือมาจะก่อน เอาแต่ว่า เว้ยจากเมื่อนี่ไหนซื้อไหวที่มันจากเมื่อไหร่
แอวอยากเมื่ออะไรบัดนี้อ้าวแล้วแม่คุณสิ
ไปไปหาอะไรอันเดินท้องยามาต่อยหมักเดือปะ <laughs> ไป
ยาเลยอีกแล้ว
เออประจันที่เราอยาก
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาสิเดี๋ยว
โอ้
เอาโลดเอา
จะได้ไปเอาให้มา
เออมันเอาไปหมดอ่ะ
ธงยางเดี๋ยวเอาโลดเอาไปต่อยเอาโลด
มันไปไปเอาไป
เอาโลดโอ้
ไปแม่ทางหลังเห็นอยู่ไม่แม่นนะคะ
ยข่อยแห้งให้คนเอา แห้งอยากให้คนเอามากินเอาเมื่อกินใครอยากมาเอาโลดเด้อ
เนาะโอ้ยที่นี่นะ ที่จะปนกบปนเขียดก็ได้นะ
อยากก็คอเลย
โอ้ยแห้งแซ่บ
เออ
แห้งคักอะนะฮะลาบซีนก็แห้งคักไปถามห่านลาบในห้อง ถ่ายรูปไป เอามาเดือบ่สิ่งนี้เดี๋ยวข่อยเอามาขายให้ก็ถามเลยโลด เอาอยู่บ่อ้าย มาขายฉันใส่กับลาบนี่โว้ยเขาเอาแหละนะ
มันก็ได้ในกระทะเขาเลย
อืม
มันก็เอาแต่ต้นแรกมันไปสู่
อืมมือแรงกูแล้ว เอาสิบพันเขาก็ให้เขาทงยางหนึ่ง
ขายแบบเป็นโลเลย
นะ
โลแล้วก็
บ่แล้วว่ามันบ่ เป็นโลเป็นเลอย่างนี้แต่ เราเอาซาวพันบ่สิเอาซาวพันไว้เลยเผื่อไว้ก็เอาถุงยางหนึ่ง
ถุงยางห้ามห้ามมันนะสามพันเนาะ
อืม อืม ก็ได้ละเงินมึงก็เอาเงินเขาทงไว้มึงก็ได้ทงไว้ ยามมื้อเช้านั่นกีบมึงที่หัวเฮ็ดหยังหาเงิน อีหลี เฮ็ดบ่ มื้ออื่นลองเนาะ ได้เวลาแล้วก็อันนี้ลุงผง มายังกันนะฮะ
เออ
มายังแหละเฮ้อเฮ้อนั่น
ชื่อเพชร
ฮะ
ชื่อเพชร
เสื่องเพชรเมาแล้วบ่
โอ้
ป้าเจ้าพญาผงเมาเลย
ไม่
พี่มาสบายดีกว่า <laughs> ท้องหัวพอมันนะ คือบ่หาคุดไม่หล่อน้ำลายแท้ๆนะมาแลก
โอ้
มาแต่ทางใดลุงผง
โอ้ คน
ซื้อหมกเพชรหมกพรอยู่บ่ สิสิให้มันพาไปขุดแมงกิโลนี่นะ
เออ
เอาแล้วอยู่ยิ้มอะไรพุ่นพุ่นเมาแล้วก็ยิ้มไอ้ทองเอ้ยพ่อมึงทอง <laughs> เห็นบ่ค่อยหาข้าวเดียวนี่ลุงผง ไปหาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี่เด้ฮะ
อืม
ในห้วยนั่นเมื่อแล้วบ่
เราจะกลับเลย
เออกลับไปไปไปเซ่แล้วเจ้านั่น
เอาเองไปคนเลย
ฮะ
เอ็มบูมี
มีแต่สติ้งอะนะเอาแม่เออเออเออ
สติ้งกับบุมี
บ่มีละ
มีแต่มาสีกันสม
บ่มีเงิน
เออ มีแต่น้ำส้มได้เอาบ่น้ำส้ม
บ่คนไม่เงินเลย
อ้าวอ้าว
มีปัญญาว่าให้พี่จ้ะ
ยายบอกคนมีเงินอยู่
เออไปไปเมาแล้วเซ่แล้วไปพูนพูนพูนตายท้องมาได้สิฮอดเฮือนอยู่บ่นี่ เอาย่างให้มันฮอดเฮือนได้ลุงพงเอ้ย
แปลกเนาะมันนี่อยู่ดีก็อย่างเข้ามา
มันเห็นลุงทอง
อย่างเข้ามาอยู่ดีก็
อ้าวทองเอ้ยสิไหวบ่ท้อง เบิ่งในก็ท้องเซ่แล้วท้อง สิไหวบ่พอโตน่ะท้อง
เฮ้ยแล้วหนังกินมาเป็นรสอะไร
แต่เช้าๆพุ่นเรามานั่งกิน อ่ะลาไปก็ด้วยคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่นะจ้า